ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ Who am I ฉันคือใครนะครับ เป็น อี พี ที่ สอง แล้ว อี พี แรกเพื่อนๆทายกันถูกไหมครับ อี พี สอง เนี่ย มาเอาแบบ domestic ประเทศไทยหน่อยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด คำใบ้กับ หนึ่ง คนเท่านั้น เริ่มครับ ข้อแรก ฉันเป็นคนที่มักปรากฏตัวในหน้าข่าวสังคมและการเมืองอยู่เสมอ ข้อ สอง อาชีพหลักของฉันคือรับราชการ ข้อ สาม ฉันเกิดในจังหวัดสงขลาทางภาคใต้ของประเทศไทย ข้อ สี่ ฉันเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนมหาวชิราวุธ ข้อ ห้า ในสมัยเรียนเตรียมทหาร ฉันคือรุ่นนตทสามสิบเอ็ดนะครับ หก ฉันมีฉายาภาษาอังกฤษที่แปลว่าตลก เจ็ด ฉันได้รับการขนานนามว่าเป็นแมวเก้าชีวิต แปด ฉันเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับบัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เก้า ฉันมักจะลงพื้นที่ไปจัดการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สิบ ฉันมีภาพลักษณ์ของการเป็นพนักงานสืบสวนที่ทำงานรวดเร็ว สิบเอ็ด ครั้งหนึ่งฉันเคยถูกย้ายไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี โอเคครับ เกินครึ่งทางแล้วมีใครทายถูกบ้างหรือยังครับ สิบสอง รถยนต์ส่วนตัวของฉันเคยถูกลอบยิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบสาม ฉันมีความใกล้ชิดและได้รับความไว้วางใจจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สิบสี่ ฉันเนี่ยเคยถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน แต่ก็สามารถกลับมาต่อสู้ทางกฎหมายได้หลายครั้ง สิบห้า ฉันมักจะแถลงข่าวพร้อมกระดานไวท์บอร์ดหรือชาร์ตแสดงเส้นทางการเงินนะครับ สิบหก ฉันเคยครองยศพลตำรวจเอกและดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สิบเจ็ด ฉันมีบทบาทสำคัญในการส่งตัวชาวต่างชาติที่กระทำความผิดกลับประเทศ และ สิบแปด ชื่อเล่นของฉันขึ้นต้นด้วยจอจาน สิบเก้า ในปี หกเจ็ด นะครับ ฉันมีข้อพิพาททางกฎหมายครั้งใหญ่กับผู้บังคับบัญชาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยี่สิบ นามสกุลของฉันขึ้นต้นด้วยคำว่าหัก สุดท้ายแล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด คนไทยทั้งประเทศเรียกฉันสั้นๆว่า บิ๊กโจ๊ก ทายถูกกันยังครับว่าเขาคือใคร ถ้าเกิดทายถูกแล้วคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าทายถูกตั้งแต่ข้อที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่เกิน ห้า ข้อนี่คือโอ้โห คุณคือ Google เดินได้นะครับ สิบ ข้อนี่คือคุณติดตามข่าวสารบ้านเมืองตลอดเวลา หลังจากนั้นเนี่ยคุณอาจจะสนใจข่าวบันเทิงมากไปนะครับ ยังไงเจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ